อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ต่อจากคลิปที่เป็นสรุปตลาดนะครับ สรุปข่าวอะไรต่างๆนะครับ เอ่ออันนี้ก็ถ้าสงสัยอยากรู้อะไรก็ไปดูในคลิปสรุปตลาดได้แล้วกันนะครับ อันนี้ผมอาจจะสรุปย่อนะก็ประเด็นที่มาจากสัปดาห์ที่แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ อิสราเอลยังคงโจมตีฝ่ายเดียวนะครับฮามาสก็ สู้ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าโดนอาวุธหนักนะครับ ส่วน ฮิชบัลเลาะห์ก็เรียบร้อยนะครับ ผู้นำโดนเก็บ ตอนนี้ผู้นำฮามาสก็โดนเก็บเรียบร้อยนะครับ รอดูว่าอิหร่าน วันพรุ่งนี้อิหร่านจะออกมา action อะไรนะครับ มันชอบมา action กันวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละครับ ตลาดนะครับทำให้วันจันทร์เนี่ยเราต้องวางแผนรับมือดีๆ ฉะนั้นคนเก็บ position ไว้นะครับ ถ้ามันถูกทางเนี่ยอาจจะโอเค ถ้าพรุ่งนี้นะครับ ทาง อิหร่านออกมา ประกาศออกมา action อะไรพวกนี้นะครับ วันจันทร์ก็ตลาดจะเอฟเฟกทันทีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าสัปดาห์ที่สัปดาห์ที่หน้าที่จะถึงเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย วันจันทร์เนี่ยแทบจะไม่มีตัวเลขอะไรเลย ฉะนั้น ตลาดมันจะเคลื่อนไหวทางด้านเทคนิคจะเป็นส่วนใหญ่กับกรอบเทรด จะมีก็วันพฤหัสนะครับ อ่ากับวันศุกร์วันพฤหัสก็จะมีตัวเลขที่เราต้องดูก็คือพวก พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับคนที่เทรด Major Rate ส่วนเทรด Cross Rate เนี่ย ก็ต้องไป weight เอาประเด็นของแต่ละประเทศ ถ้าเทรด cross rate ก็แคนาดาตอนนี้ก็อาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อ คู่ pair ที่ pair กับแคนาดาแคนาดาก็อาจจะอ่อนลงต่อนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับตัวเลขสำคัญนะครับ ก็จะเป็นตัวเลข durable good นะครับ แล้วก็ตัวเลข unemployment claim อันนี้ตัวเลขผมยังโฟกัสนี้อยู่ อ่า unemployment claim นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็อันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ของสัปดาห์นี้ เขาประเมินกันว่า unemployment claim เนี่ยคาดการณ์มันน่าจะ เพิ่มขึ้น แต่ถ้าวิเคราะห์กันในระยะยาวเนี่ยอยากให้ดูตัวเลขที่เป็นตัวเลขที่ประกาศมาครั้งก่อนมันเสียมากกว่า นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า สัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงบ้าง อย่าลืม mark ไว้ในใจนะครับ สงครามนะครับ แล้วก็การเลือกตั้งอเมริกานะครับ แล้วก็เรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เดี๋ยวเรามาดู แนวโน้มนะครับ ที่เราประเมินกันไว้ช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับ แล้วก็น่าจะเกิดอะไรขึ้นมากในช่วงสัปดาห์นี้ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดที่ ดาวโจนส์ก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ผมยังไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ ผมยัง ยึดโซนเทรดของสัปดาห์ก่อน เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่ อ่ากรอบฟ้านี้ผมขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ เพราะว่าผมตีไว้ช่วงอันนี้ แล้วมันหลุด นะครับ อ่าสัปดาห์แล้วตอนแรกผมประเมินไว้ว่ามันน่าจะวิ่งโซนนี้ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู มองว่าน่าจะ วิ่งกันโซนนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดสี่ชั่วโมงให้ดูดีกว่า อ่ะเห็นไหมครับ เนี่ยตลาดมันวิ่งกันโซนแบบนี้อยู่เนี่ยหนึ่งแล้วก็สอง อ่ะฉะนั้นถ้าเราใช้แบบนี้แสดงว่าตรงนี้มันมีโอกาสขึ้นไป test โซนตรงนี้ได้ฉะนั้นกรอบอันนี้เรายังใช้ได้อยู่ ถูกไหม ผมยังใช้อันนี้อยู่นั้นมองว่ามันดีดขึ้นมาจากตรงนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ น่าจะไป test ตรงนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูทีนี้ถ้า test แล้ว new high น่าจะไปเจอข้างบนเดี๋ยวค่อยวัดกันอีกทีเนาะดูว่าตรงเนี้ย high ตรงเนี้ยมันเอาอยู่หรือเปล่านะครับ อืม ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะเกิด divergence ด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมขออนุญาตเช็คก่อน วิธีการเช็ค divergence บางทีเราดูด้วยตาไม่เห็นผมก็จะเปิดตัว เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นมาไม่ได้จูนอะไรเยอะนะครับอ้าวไม่น่าเกิดด้วยยังมียังยังยกไหวนะครับก็ถ้าย่อก็ย่อทางเทคนิคชนแล้วย่อแล้วค่อยดีดขึ้นนะครับ หรือชนแล้วเบรกไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้โซนนี้มีโอกาสขึ้นต่อนั่นเอง อ่ะ test แนวรับนี้ก่อนนะครับค่อยขึ้น นั่นเองตรงเนี้ย เป็นแนวรับเรายังไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นต่อหรือลงต่อแถวนี้ อ่ะผม ให้เป็นสองแบบไว้อย่างนี้ มีโอกาสจะเป็นแบบนี้ได้นะครับแถวนี้นะครับตรงนี้เป็นแนวแนวต้าน นะครับกรอบยังใช้กรอบนี้อยู่นะมันยังไม่เบรกราคามาจ่อจ่อกรอบนะครับสำหรับตัว ดาวโจนส์นะครับ เมื่อกี้ผมข้ามไปจริงๆผมจะเริ่มที่พันธบัตรดาว พันธบัตรดัชนี ผมขออนุญาตกลับไปที่ราคาพันธบัตรก่อน ทีนี้ราคาพันธบัตรเนี่ย จากสัปดาห์ที่แล้วพอมันย่อมาที่ผมที่บอกว่าตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะดีดตรงนี้ rebound ได้ใช่ป่ะแต่ว่าพอมันไม่ได้ rebound ตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บมันแกว่งเป็นโซนแล้ว แสดงว่าการแกว่งแบบนี้เนี่ยมีแนวโน้มสูงที่จะขึ้นมา test ได้อย่างมากก็แค่โซนนี้ อ่าถ้าอย่างให้ทำให้มากสุดนะ แค่กรอบตรงเนี้ย เนี่ยจากเทคนิคอันนี้แหละขึ้นมาดิ้งเด้งมา test ตรงนี้ก่อนได้อย่างมากนะครับ ถ้าขึ้นมา แล้วค่อยลง ฉะนั้นราคาพันธบัตรมันเคลื่อนที่ sideway เหมือนมันกึ่งกึ่ง sideway down แล้วนั่นนะครับก็เหมือนกับว่า dollar มันอาจจะแข็งแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจของไอ้ตัวเลข เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไม่ได้แย่เลยมากนะครับด้านแรงงานทำให้ตัวตลาดหุ้นเนี่ยของอเมริกาเนี่ยน่าจะดีมาถึงช่วง เลือกตั้ง แล้วค่อยว่ากัน เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เยเลนก็ออกมาความเห็นตอนนี้ความเห็นมันเป็นสองฝั่งคือฝั่งรีพับลิกันคือของทรัมป์กับเดโมแครตของกามาลานะครับ ซึ่งเป็นผู้แทนของคนที่มาเป็นเอ่อมาเป็น มาแทนตัวไบเดนนั่นเองนะครับสองฝั่งนี้ถ้าถ้าทรัมป์กลับมานะครับสงครามรัสเซียอาจจะชะลอลง อ่าแต่ว่าอาจจะไปบี้จีนมากขึ้นนะครับซึ่งตัวของเยเลนเจเน็ตเยเลนเนี่ยก็ออกมาบอกว่าถ้าทรัมป์มาเนี่ยมันอาจจะอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะเหมือนกับเยเลนเนี่ยเอาจริงๆแล้วเยเลนก็น่าจะ weight ไปทางทางฝั่งไบเดนมากกว่า นั่นเอง ต้องมาดูอีกทีนะครับว่าส่งว่าเลือกตั้งปลายปีมันออกไปมาเป็นยังไงแต่ว่า ช่วงนั้นน่ะช่วงที่เกิดการเลือกตั้งแล้วทรัมป์แข่งกับ โอบามา กราฟแกว่งเป็นกรอบเลยนะครับฉะนั้นต้องระวังไว้ด้วยนะครับตอนนั้นตอนนี้กราฟตลาดหุ้นอเมริกามันทำ new high ขึ้นมาเพื่อแกว่งกรอบแล้วก็สวิงนะครับ นั้นช่วงเลือกตั้งเนี่ย ระวังความเสี่ยงสำหรับคนที่เทรดไม่เป็นไว้ด้วยแล้วกันนะครับอาจจะจะได้ไม่ตกใจกับตลาดมากจนเกินไปทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาเมื่อกี้เราไปพูดที่ ดาวโจนส์นะครับแล้วก็ ตัวพันธบัตรไปแล้วทีนี้เรามาที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก่อน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับตอนนี้เลือกทางคร่าวๆแล้วว่าเลือกทางขึ้น ทำ new high ก็ new high คล้ายๆกับดาวโจนส์นั่นแหละครับยังใช้กรอบเก่าอยู่กัน ผมก็ยังจะใช้แบบนี้อยู่นะครับ ไปได้สองทางแบบนี้อยู่เรื่อยๆถ้าหลุดกรอบนี้ก็ลงนั่นเองนะครับของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไม่ได้มีประเด็นใหม่อะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วน NASDAQ นะครับ อ่า NASDAQ เนี่ยตอนนี้ มันจะมาทำลาย high เก่า ทีนี้ตัวกรอบ NASDAQ เห็นเห็นสีเหลืองไหม อันเนี้ย มันยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเมื่อกี้ผมอ่าเนี่ยมันยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้อยู่ นะครับแสดงว่าอันเนี้ยต้อง break out เห็นไหมวันนี้ผมรอมันยังเคลื่อนที่ sideway อยู่นะครับ อาจจะต้องรอให้มัน break out ขึ้นไปได้หรือหลุด เส้น moving average เส้นนี้ อ่ะหลุดโซนนี้ หรือ ขึ้น high อันนี้มันถึงจะทำ new high ไม่งั้นมันจะวิ่งกรอบอันนี้ก็จะกลายเป็นถ้าลงถ้าหลุดลงมาก็เป็น sideway ข้างล่างก็จะมีกรอบ มีกรอบฟ้าอันนี้อ่ะผมเปลี่ยนกรอบฟ้าเปลี่ยนกรอบเทคนิคอ่ะตรงเนี้ยกรอบนี้ก็จะเป็นกรอบแนวรับ นะครับ อันไม่นั้นถ้าหลุดก็สวิงขึ้น จะคล้ายๆกันนะครับดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ นะครับฟอร์มจะคล้ายๆกัน ส่วนพวกพันธบัตรเนี่ยต้องรอดูตลาดก่อนว่าเขาให้ความเห็นกันยังไงแต่ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าน่าจะส่งผลกระทบให้เฟดไม่กล้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างที่บอกนะครับว่า พาเวลพูดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวในปีนี้นะครับฉะนั้น ปรับไปแล้ว ศูนย์จุดห้า น่าจะยังไม่กล้าทำอะไรมากไปมากกว่านี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู dollar Index ละ เอ่อ dollar Index เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันทำ high ขึ้นมาฉะนั้นมันเลือกเส้นทางอันนี้ใช่ไหม อ่า ฉะนั้นผมก็ขอใช้แบบนี้นะ จากจุดนี้มันยังขึ้นต่อเราใช้แผนเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันขึ้นมาได้อย่างมากก็แค่โซนนี้ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเป็นไงแต่ว่าตอนเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย มันทำเทคนิคเป็นขาลงไว้แล้วนั้นดูดูก่อนว่ามันจะปรับตัวลงมาทำลายตรงจุดนี้หรือเปล่านั้นถ้ามีโอกาส ถ้าตัวเลขประกาศช่วงกลางสัปดาห์ออกมาไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้ตัว dollar index เนี่ยมันไหลลงมาได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ แต่ว่า dollar index ตอนนี้มันแกว่งอยู่กลางกรอบแล้ว แต่ว่าถ้ามันสามารถทำ high เหนือ โซน หนึ่งศูนย์สามจุดห้า ได้ ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นไป test หนึ่งศูนย์สี่ ได้นะครับ อ่าส่วนราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอย่างแรกนะ เอ่อเขาเรียก risk on ตลาด risk on ก็คือสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมีการซื้อแต่ตลาดกลัวความเสี่ยง ก็เลยจะซื้อทองคำเพื่อ hedging ความเสี่ยงตัวเองไว้ด้วย ฉะนั้นตลาดมันเกิด risk on ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าทีนี้อย่างแรก risk on ใช่ไหมอย่างที่สองเดี๋ยวผมให้ดูอะไรนี่ คุณจะเห็นเลยว่าตัวราคาทองคำเนี่ยมันวิ่งเป็นกรอบ ฉะนั้น มันสามารถเคลื่อนที่มาจนจุดนี้ได้นะครับ เคลื่อนที่ได้อีกติ๊กอีกติ่งหนึ่งอีกแท่งหนึ่งนั่นแหละครับ ผมมองว่าขึ้นได้อีกแท่งหนึ่งแถวๆเนี้ยไปแตะแล้วก็น่าจะเกิดการปรับฐานลงมา อ่าทีนี้ แบบนี้ หรือถ้าหลุดตรงนี้ ถ้าเคลื่อนที่ลงถ้าถ้าเคลื่อนที่ลงมาถึงโซนล่างเนี้ยต้องหลุด มันถึงจะเคลื่อนที่ลงข้างล่าง ไปได้สองทางแบบนี้นะครับไม่งั้นตรงนี้ก็ sideway เป็นกรอบไปก่อนนั่นเอง มองเป็นแบบนี้ไปก่อนครับสำหรับราคาทองคำนะครับ อ่าส่วน น้ำมันนะครับ น้ำมันที่เรามองไว้ตอนแรกผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะปรับตัวเคลื่อนที่ขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ขึ้น อ่าประเด็นอย่างแรกนะ ก็มีข่าวเรื่องรบกันใช่ไหมแต่ว่า เอ่อประเด็นสำคัญคือ ทั้งกลุ่ม โอเปก นะครับ ผมอ่านข่าวมาทางมันจะมีข่าวว่าทางกลุ่ม โอเปก ก็คือซาอุดีอาระเบียเนี่ยหักหลังกลุ่ม โอเปก ก็คือ เพิ่มการเพิ่มกำลังการผลิต มันทำให้ ราคาน้ำมันอ่ะมันไหลลงนะครับ ตอนแรกทางกลุ่ม โอเปก Plus อ่ะ ร่วมมือกันชะลอการผลิตใช่ป่ะ แต่ว่ามีข่าวว่า เอ่อทางซาอุดิอาระเบียเพิ่มกำลังการผลิตด้วย อีกประเด็นหนึ่งอีกปัจจัยหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ นอกจากการที่ว่าตัวทางสงครามมันจะ ชะลอไม่ขยายตัวไม่รุนแรงแล้วนะครับ ก็มีเรื่อง โอเปก ด้วยนี่แหละนะครับ เรื่องนี้ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันไหลลงนะครับ อ่าทีนี้ มีโอกาสที่ราคาน้ำมันจะ sideway คือราคาน้ำมันตอนนี้มันวิ่งได้สองเท่ามันอาจจะวิ่งลงมากรอบนี้ก็ได้แล้วค่อยดีดนะครับ อาจจะย่อลงมาก่อน ไปได้สองทางแบบนี้ ตรงเนี้ยไม่ค่อยอยากฟันธงเท่าไหร่ รอให้มันมาโซนล่างนี้ก่อนมันจะจะมองชัด อย่างตอนแรกที่ผมมองอะราคาน้ำมันจะอยู่กรอบนี้นะครับ ในระยะยาวแต่ว่ามันเงินขึ้นไปสะบัด มีเรื่อง ก่อนหน้านี้ที่โจมตีกันระหว่างฮิซบอลเลาะห์กับ อิสราเอลนะครับ ราคาน้ำมันก็สะบัดขึ้นมาได้ ตอนนี้ราคาน้ำมัน มองว่าน่าจะ sideway ในกรอบนี้ไปก่อนในระยะสั้นนะครับ แล้วค่อยดีด ยังมองอะไร มากไปกว่านี้ไม่ได้เนาะรอดูก่อน ซึ่งแน่นอนว่าถ้าราคาน้ำมันมันวิ่งอยู่ในโซนต่ำตรงนี้ไปเรื่อยๆถึงปลายปีอะตัวเลขเงินเฟ้อของทั่วโลกมันก็จะชะลอตัวลงนั่นเองนะครับ อ่ะการสรุปวิเคราะห์ภาพรวมปัจจัยเทคนิคแล้วก็ แนวโน้มโมเมนตัมตลาดก็ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบนะครับก็ กดไลค์หรือกด Subscribe ติดตามไว้ก็ได้ครับเผื่อจะ มีคอนเทนต์อะไรใหม่ถ้าอยากได้อะไรคอนเทนต์อะไรก็ลองเม้นไว้ก็ได้นะครับ